เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย
ครับ
พอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวผมจะทำเพลงเลขของสูงให้เลยครับผม
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊จะทำเพลงสดกระปิกระปอยให้เลยครับผม
ครับเจ๊ครับเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
โอเค
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เฮ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
ไอ้น้อง ที่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดฟังลงก่อนลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
อยู่ด้วยมา สติจะได้ดีกว่า
ก็อย่าไปเชื่อ
ก็อย่าไปเชื่อไปนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะไปอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก
เสียงเบามาก
ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนฉันปล่อยวัดนั่นแหละ
เหมือนไม่มีคุณค่าอะไรก็ให้ถูกต้องอยู่เหมือนเดิม
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เออพี่ป้านักเรียน
ไป พวกคนเร่ร่อนสกปรก
พี่บ้าง
หยุดเลย มาหลบหลังผมครับป้า คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
คุณเอกคะก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ยจะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบนี้เหรอ ผิง คุณต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอ่ะ คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้ฮะ
คุณเอกคะที่ผิงทำอยู่เนี่ยเพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
อย่ามาแก้ตัว เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้ายร่างกายคนชรา แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
หนูก็แค่
จำไว้นะผิง คนที่เนื้อตัวสกปรก มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่ากับคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ และผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอกคุณเอกทำอย่างนี้กับผิงไม่ได้นะคะถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ
ไกลแค่ไหนคือใกล้
ผม ไล่คุณออก นี่
กูได้ข่าวมานะเว้ย
ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับ ข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา
เปิด
คุณก็รู้นี่ผิงว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมดอะ
จะไปโทษมันนะ
ผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
อย่าแจ้งตำรวจนะคะคุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ ผิงไปก็ได้ค่ะ
เชิญ
ครับ
คนเราถ้าพอใจในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว